โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกเน็ตฟรีค่าย truemove จำนวน 6 รหัสด้วยกันเลยนะครับ วันนี้ โอเคครับ ก็คำแนะนำก่อนสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิม0 บาทนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผมโอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หนึ่งกันเลยนะครับ
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
โอเคครับ ตัวที่1นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน821 3411 509ดอกจัน23สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับผมโอเคครับ ก็อันนี้ก็ไม่เสียค่าบริการนะครับผมก็อย่าลืมไปสมัครกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2เลยนะครับ ตัวที่2นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน303 299 1206ดอกจัน23สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็1วันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่3เลยนะครับ ตัวที่3นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน4211 9665 63ดอกจัน23สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับผมก็ไม่เสียค่าบริการนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันเลยดีกว่า ตัวที่4นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน815 370 8186ดอกจัน23สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็1วันนะครับผมโอเคครับก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันเลยนะครับโอเคครับตัวที่5นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน361 295 9181 ดอกจัน 23 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะผมระยะเวลาใช้ก็1วันนะครับผมก็ ไม่เสียค่าบริการนะครับ ก็อย่าลืมไปสมัครกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 6 กันเลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่ 6 นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน7ดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน5กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็ 5 วันนะครับผม โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ